สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ สวัสดีวันทำงานนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ขณะนี้สายแล้วนะคะ แต่อ้วน <laughs> ควานสอนพาอ้วนมาหาแม่วงเดือนแล้วนะคะ แต่ดูอ้วนของเรานี่ค่ะ สระแดงนะคะ แม่วงเดือนผูกไว้บริเวณสระแดงของเรานะคะนี่ควานไม้นะคะทำความสะอาดอยู่นะคะ สระแดงที่เราเคยพาแม่กับอ้วนมากินน้ำแล้วก็เล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คุณแม่วงเดือนแสนสวยนะคะ ดูสายแล้วนะคะ ยังมาอะไรเนี่ย นี่เวลาทำงานนะคะ ดูอ้วน มานอนเวลานี้ได้ยังไงเนี่ย เมื่อคืนหนีเที่ยวหรือเปล่า ดูอ้วนของเรานะคะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ ขณะนี้เวลาประมาณ9 โมงแล้วนะคะ ก็เป็นปกติของทุกวันนะคะ ที่ควานสอนจะพามาหาคุณแม่วงเดือนช่วงเช้านะคะ เพื่อจะมาถ่ายคลิปมาทำงานร่วมกันนะคะ แต่วันนี้มาถึงได้แป๊บเดียวเดินเล่นแป๊บหนึ่งก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ สลบสไลนะคะ หลับแล้วค่ะ ดูนะคะ แม่ควานเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะคะ มาถึงก็เอ้า ทำไมอ้วนถึงหลับ มาถึงก็เห็นอ้วนหลับเลยนะคะ คุณแม่วงเดือนก็ยืนเฝ้าลูกชายนะคะ ดูค่ะ <laughs> อะไรเนี่ย เวลาทำงานมาหลับเฉยเลย เราจะถ่ายใกล้ๆดูนะคะโอ้ย หูขยับแล้วค่ะ เขาน่าจะรู้นะคะว่าแม่ควานมาแอบดูเขานะคะ ไหนนะมองไม่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้มองไม่เห็นเลย หลับเฉยเลย เวลาทำงานมาหลับเวลาทำงานอีกนะอ้วนนี่ หักเงินเดือนดีไหมเนี่ย เป็นเวลาทำงานนะคะตอนนี้ แต่ว่าควานไม้บอกว่าเดี๋ยวให้อ้วนนอนก่อนนะคะ ให้เขาลุกก่อน เดี๋ยวให้เขาตื่นก่อนค่อยถ่ายคลิปก็แล้วกันนะคะ ก็ได้เราก็มาถ่ายอ้วนนะคะ ช่วงหลับพอดีนะคะ <laughs> ช่วงเช้า สายแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อคืนหนีไปหาสาวที่ไหนมาเนาะดูนะคะ คุณแม่วงเดือนก็ยังผูกโซ่ไว้เลยค่ะ ยังไม่ได้เอาออกนะคะ เพราะว่าควานไม้ยังทำความสะอาดตรงนู้นอยู่นะคะ เดี๋ยวก็รออ้วนตื่นนะคะ เดี๋ยวก็จะปลดโซ่คุณแม่วงเดือนนะคะ แล้วก็พาไปกินน้ำอาบน้ำ แล้วก็เตรียมตัวทำงานนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะทำงานตรงไหนนะคะ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ รอติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ กลัวอ้วนตื่นด้วยนะคะเนี่ย ได้ยินเสียงกรนไหมคะ เสียงกรนหรือเสียงอะไร เขาเรียกว่าเสียงอะไร เสียงหายใจมั้งนะคะ หายใจแรงมากเลยนะคะ ลูกชายเราโอ้ยสลับสลบสลายเลย นี่นะคะ ดูงายาวๆ <laughs> งาใหญ่ๆนะคะเนี่ย ดูลูกชายของเรานะคะ FC ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงอ้วนไหม หลับนี่โอ้แบบไม่มีพิษมีภัยเลยนะคะ ดูค่ะ แต่ถ้าตื่นนี่ไม่กล้าอยู่ใกล้ขนาดนี้นะคะ กลัว กลัวอ้วน <laughs> วิ่งไล่นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะนี่ เรามาอยู่ข้างหลังแม่วงเดือนเลยนะคะ นี่แม่วงเดือนเชื่องมากเลยนะคะ ไม่ทำอะไรแม่ควานนะคะ ไว้ใจแม่วงเดือนมากกว่าไว้ใจอ้วนนะคะ ดูควานไม้ทำความสะอาดค่ะ ฝุ่นเต็มเลย อ้วนไม่สะทกสะท้านนะคะ หลับต่อหลับเฉยเลยนะคะดู อันนี้แม่วงเดือนก็ยืนเฝ้าลูกชายอยู่นะคะ กลัวลูกชายมีอันตรายอะไรหรือเปล่า <laughs> สัญชาตญาณความเป็นแม่นะคะ ค่ะ น่าเอ็นดูไหมคะ ดูเสียงได้ยินเสียงไหม ดูหางคุณแม่วงเดือนค่ะ นี่อยู่ใกล้แม่วงเดือนมากเลยนะคะ อยู่ข้างหลังเลยอะค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้อ้วนด้วย อ้วนของเรา กำลังฝันอะไรอยู่นะ ฝันได้เลขบ่เนาะอ้วน <laughs> รับช่วงนี้นะคะ ช่วงทำงาน โอ้ยอ้วน พาคนอื่นเขาเสียเวลาไปด้วยนะคะ แต่ก็ต้องรอค่ะ ต้องถ่ายด้วยกัน2เชือกนะคะ ไม่งั้นงานก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ให้ FC ได้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควานลุกแล้วนะคะ นิ่งมาก <laughs> ไม่นิ่งได้ยังไง ลูกช้างหลับเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่ควานก็จะเดินไปทางหนูแล้วนะคะ เดี๋ยวให้อ้วนได้นอนหลับเต็มอิ่มก่อนนะคะ ตื่นมาจะได้ไม่งอแง จะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ นี่ค่ะ ลูกชายเรา แดดแรงมากเลยวันนี้นะคะ แดดแรงเหมือนเดิมนะคะ ดูนอนอ้าปากน้ำลายไหลแล้วมั้งนั่น เห็นลิ้นด้วยนะคะ ปล่อยให้อ้วนได้หลับก่อนนะคะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่ควานเอาคลิปการทำงานของวันนี้ มาให้ชมต่อจากคลิปที่อ้วนหลับนี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมรอชมเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็แม่ควานไปก่อนนะคะ คุณแม่วงเดือนสวยไหมคะ แต่ผอมไปนิดนึงเนาะไม่นิดนึงอะค่ะ ก็ผอมเยอะเลยแหละเขากินแล้วขายอะค่ะดูค่ะ ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ